วาววา ณิชารีย์ เผยคลิปและภาพสวีทแฟนฝรั่งโชว์สเต็ปเต้นรำสุดเร่าร้อน ก็คนมัน in love ครับก็จะหวานประมาณนี้สำหรับคู่รักนักแสดงสาวอย่างวาววา ณิชารีย์โชคประจักษ์ชัดกับแฟนหนุ่มตาลน้ำข้าวครับที่ล่าสุดนั้นเธอได้เผยให้เห็นความโรแมนติกเมื่อควงคู่กันไปซัมเมอร์ที่ประเทศนิวซีแลนด์โดยเธอนั้นได้อวดภาพแห่งความสุขของเธอและแฟนหนุ่มขณะที่กำลังเล่นน้ำณชาตลีเบย์ให้คนโสดได้อิจฉากันเล่นๆโดยเธอนั้นครับได้บอกว่า Summer in New Zealand นอกจากนั้นแล้วสาววาววา ณิชารีย์นั้นก็ยังตอกย้ำความโรแมนติกในทริปเติมความหวานครั้งนี้ด้วยคลิปวิดีโอและภาพที่เธอและแฟนหนุ่มนั้นครับกุมมือกันเต้นรำริมระเบียงโดยมีฉากหลังเป็นแสงอาทิตย์ในยามเย็นและเพื่อนพ้องคนสนิทนั่งเรียงรายพร้อมเป็นสักขีพยานซึ่งแฟนคลับของสาววาวานะครับที่ได้ชมภาพและคลิปวิดีโอดังกล่าวต่างก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทั้งฟินและยินดีไปกับความรักครั้งนี้ของเจ้าตัวอย่างล้นหลามแถมยังอดชมไม่ได้ด้วยว่าตั้งแต่หัวใจเป็นสีชมพูออร่าความสวยก็จะดูเปล่งปลั่งมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ